ยกสี่
ก็มีเสียปลายยกสี่ยกห้ายกสี่ปลายยกผมก็ได้ต้นยกผมเสียผมยอม
ไม่เอาเราก็คือจบแล้ว
ยกสามก็ว่าว่าผมไม่แพ้ละผมต่อยมวย
เรามั่นใจอาวุธไหนบ้างน้อง
ยกห้าเนี่ยยกห้า
ครับ
มั่นใจอาวุธไหนบ้างของเรา
นี่ได้ทั้งยกเลย
ก็เข้าก็ผมก็แทงได้นะ
ยกห้านี่ได้ทั้งยกอ่ะยกห้าไม่ไม่ไม่ทำไม่มาเลยทำไงก็ไม่มา
เจอกันใหม่ไหม เจอกันใหม่น้ำหนักไป
หมดแล้วอ่ะ
เท่า
เอาละครับสำหรับมวยไทยพันธมิตรในวันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าครบทุก
เท่านี้ก็ได้
ก็ยังคาใจอยู่ครับ
ความมันครับ ท่านผู้ชมและก็พี่น้องแฟนมวยสามารถติดตามความมันความเร้าใจของเราได้นะครับแบบนี้ครับทุกวัน
คือว่าบรบรรยากาศแวดล้อมวันนี้มันมีผลไหมกับกับผลการตัดสินวันนี้ครับ
มี
จันทร์นะครับ โดยเฉพาะคู่เอกคู่ไฮไลท์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาต้องบอกว่า
รอเขาบ้างเราบ้างไม่เป็นไรให้เขาบ้างลูก
เราก็มั่นใจว่าเราไม่น่าถึงกับแพ้ใช่ไหมน้อง
ลุ้นทุกอาทิตย์เลยครับ โอ้ช็อตต่อช็อตเลยจริง
ใช่ครับ
ๆ นะครับก่อนที่ทางด้านของแสนเอกหนุ่มบางกระดี่นะครับลูกชายของแสนชัยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของเพชร
น้ำหนักนี้เป็นไงครับถ้าถ้ามีโอกาสอยากแก้มือไหมน้อง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์
ทองคำเฟียสมาถึงไปแบบสนุกดุเดือดเข้มข้นเร้าใจครับ
พร้อมแก้มือ
แล้วก็คู่รองนะครับ
ราคาก็ไม่เอา
เอา
บัวขาวก็แก้
เราอ่ะ
ความคิดส่วนตัว
เวลามา
ทำยังไงก็ไม่
เราคล่องไหมเราคล่อง
ทางด้านของกริ
เอาเรา
ใจไหมน้อง
บมณีสวนจากคาเฟ่ได้สำเร็จ
ก็ผมว่าผมไม่แพ้อะ
เจ้าพญาผู้กำกับเลี้ยงล็อกสองครับก็พลาดท่าพ่าย
เราเราก็ มั่นใจว่าเราไม่น่าแพ้
ครับ
น็อกให้กับทางด้านของฉลามทองสิงห์มาวินไปนะครับ ในยกที่ 3 ครับ
เสียดายไหมน้องที่มีมีอาชีพเท่าไหร่ครับเมื่อสักครู่
แล้วก็เปิดหัวความมันคู่แรกก็เจริญทองครับพลิกแพ้
สองแสน
สองแสน
ชาติพยัคฆ์
สองแสนสองแสน
ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับ
เฮ้ยมันไม่เห็นไหมอะไรไอ้นี่ยังเจยัง
นี่คือผลการ
แสนครับ
ทำครับ
แข่งขันของศึกมวยไทยพันธมิตรในช่วงแรกครับ
ไอ้นี่ทำไอ้นู่นต่อไอ้นี่ทำไอ้นู่นต่อบ้าบ่เล่นกันได้ไงนี่
ยังมีให้ติดตามกันอีก
ราคาโคตรอยู่ไหนเลย
4 คู่ด้วยกันนะครับสองช่องทางในการติดตามรับชมนะครับก็คือ
ไม่เอาเราเลยอ่ะ
ครับ
แฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ของกลุ่มพลังไทยครับ
ผมเชื่อแล้วครับ ที่ว่าเขาบอกว่าล็อกกรรมการผมเชื่อแล้ว
เชื่อว่าสี่คู่ต่อจากนี้ไปก็ไม่สร้างความผิดหวังให้กับท่านผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เอาเธอมาผมไม่เชื่อเขาเอง ผมเชื่อแล้วเนี่ย
ก็มีดอนกวางเล็กกับทางด้านของ F1 เพชรมวยไทยครับ
ว่าการล็อกกรรมการมันคือไง ผมรู้แล้วเป็นไง
แล้วก็เพชรมวยไทยใหญ่เชอร์ซีฟู้ดจะเจอกับทางด้านของงามเกียรติวิสุทธ์
ผมรู้แล้วว่าเป็นยังไง
อ่าน้องชายพูดอะไรกับแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์เราวันนี้หน่อยน้อง
แล้วก็ก้องเมืองไทยนะครับสิทธิ์กำนันจิรวัตร เจอกับเพชรศรีธนนชัยสอตระกูลนะครับ
ก็ ขอโทษ แฟนคลับทุกคนครับ
แล้วก็คู่ปิดท้ายของคืนนี้นะครับ
ไฟต์หน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้
ก็คือเสือดำเกียรติ
ครับขอบคุณครับ
ครับเป็นกำลังใจให้น้องสู้ต่อไปครับผม
อำนาจ จะพบกับทางด้าน.